กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็อยู่กับผม Play gamer นะ วันนี้ผมก็จะมาบอกสูตร สุ่มกล่อง VIP นะฮะอันนี้ไม่ได้โกหกกันแล้วนะฮะ อี พี สอง บอกสูตรในตำนานนะ ใช้ได้จริงนะ ใครจะใช้ก็ใช้เลยนะฮะ หลังจากที่ผมไปดูบน YouTube มาแล้วนะฮะ ก็จะมาลองทำดูนะฮะ <laughs> มา มีเพชรอยู่ร้อย หนึ่งสองสามครับ มาที่ร้านค้าเลยครับ แล้วกดสูตรเลยนะสุ่มกล่อง วี พี นี่ครับสูตร เย็นเย็นลมลม ไม่ได้ร้องไห้ เสียวครับเสียว กลับอย่างนี้กูยังเสียวเลยเนี่ย ปืนมาหน่อยครับ ปืนมาหน่อยลูก ลูกปืนมาหน่อย เสียวตื่นเต้น โอ้ไม่กล้าดู อู้สายฟ้า โอ้พลาดท่าครับ เดี๋ยวแต้มอัปเกรดเนี่ยสายฟ้าเนี่ยขนาดกลางเนี่ยใหญ่นะครับ ดีกว่า ดีดีนะ ดีกว่าชิ้นฉวนนะชิ้นฉวนนะชิ้นฉวน ก็ เจ๋งนะพาเก่งอีกแล้วนะ ก็กรับ เพียงเท่านี้นะฝาก ติดตามและกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะคะ ไปละ